บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้ 4 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็จะมาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ที่เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยสำหรับในเรื่องของฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ที่เราจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่ทางอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันเป็นทางวัตฟอร์ดนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอิปสวิชทาวน์ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับโดยการแข่งขันมา 3 เกมหลังสุดอิปสวิชทาวน์ชนะทั้งหมดเท่ากับว่าในฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้เป็นทางอิปสวิชทาวน์ที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ต้องบอกว่าอิปสวิชทาวน์ครับนัดล่าสุดอาจจะบุกไปแพ้นอริชมาก็จริงครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันครับชนะในเรื่องของแบล็คเบิร์นโรเวอร์หรือจะเป็นการที่ชนะทางเชฟฟิลด์เวนเดย์มาได้ก็ต้องยอมรับว่าทางอิปสวิชทาวน์เองก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่เราต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ 3 ทีมนี้นะครับผมทั้งในเรื่องของยุงทองลีดยูไนเต็ดครับเลสเตอร์ซิตี้หรือจะเป็นอิปสวิชทาวน์นะครับผมชอบสะดุดครับจากการที่ทั้งที่ว่าตัวเองลุ้นแชมป์อยู่นะปัจจุบันนี้นะผมและเจอทีมที่มันดูมีความห่างกัน แต่ก็สุดท้ายก็จบไม่ได้ปิดไม่ได้นะผมกลับกันกับในเรื่องของทางวัตฟอร์ดที่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูย่ำแย่ครับในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป 3 และแพ้ไป 1 และเกมไปเยือนถามว่าดูดีไหมนะผมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ฟอร์มไปเยือนถือว่าดูกลางๆอย่างมากครับนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับก็จบที่เสมอ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าอิปสวิชทาวน์ชนะนัดนี้ครับขึ้นไปอยู่ที่ 1 เลยถึงจะแข่งมากกว่าทางเลสเตอร์ก็เถอะนะครับผมแต่เขาก็ขึ้นที่ 1 ไปก่อนนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้แต้มที่เขาตามเลสเตอร์อยู่เพียงแค่1คะแนนเนี่ยเท่ากับว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมกับการในเรื่องวัตฟอร์ดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ครับก็ห่างจากโซนตกชั้นไปอยู่ถึง 7 คะแนนครับถามว่ามีโอกาสตกชั้นไหมก็มีครับแต่มันก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าทีมที่เหลือๆเนี่ยนะครับผมอย่างในเรื่องสวอนซีควีนปาร์คครับหรือจะเป็นในเรื่องของมิลวอลเองก็ต้องการแต้มอยู่เหมือนกันนะครับผมเท่ากับว่าในเรื่องของ 2 ทีมนี้นะครับผมทางวัตฟอร์ดเองเล่นแบบผ่อนคลายชิวๆอยู่แล้วครับกลับกันกับในเรื่องของอิปสวิชทาวน์ที่บังคับชนะเท่านั้นครับผมและเกมในบ้านของทางอิปสวิชทาวน์ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานถามว่าดีไหมในการแข่งขันมา 20 เกมเนี่ยชนะไปถึง 15 ครับเสมอไป 4 และแพ้เพียงแค่นัดเดียวก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางอิปสวิชทาวน์ดีมากๆเลยแล้ววันนี้เล่นในบ้านอิปสวิชทาวน์ครับบังคับชนะถึง 2 ประตูครับ1 ประตูยังไม่เพียงพอครับ1 ประตูเนี่ยโอ้โหเหมือนโดนต่อยมาครับก็เจ็บนิดนึงนะครับผมแต่ถ้ามองโดยรวมครับก็ต้องพูดถึงว่ามาตรฐานของทางอิปสวิชทาวน์มันดูดีกว่าจริงๆครับในเรื่องความต้องการแต้มและรอลุ้นลูกที่2เนี่ยมันดูง่ายดูชิลมากกว่านั่นเองและนี้ขอมองไปที่ทางอิปสวิชทาวน์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบริสตอลโรเวอร์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับจะมีทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางแบล็คเบิร์นครับเปิดบ้านมาก็ชนะทางบริสตอลไม่ได้2-1ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานของบริสตอลเนี่ยถามว่า 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ดูแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ครับและเกมในบ้านเขา 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 ครับแพ้ไป 2 โดยการที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันครับชนะสวอนซีแล้วก็ชนะเลสเตอร์มา แต่ที่เขาแพ้เนี่ยคือแพ้ควีนสปาร์คเรนเจอร์แล้วก็แพ้คาร์ดิฟนั่นเองแพ้ทีมที่มันเป็นเกมที่เล่นแบบระวังระวังในเรื่องแดนกลางครับกับการกับในเรื่องของทางแบ็กเบอร์โรเวอร์ครับที่ 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป1ครับเสมอไป 3 และแพ้ไป 1 และเกมไปเยือนถามว่าดูดีไหมนะผมไปเยือนก็ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1เหมือนกันเท่ากับว่าโดยรวมของทางเลสเตอร์ดูกลางๆอย่างมากครับสำหรับในเรื่องฟอร์มแล้วก็ในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้ครับทางแบ็กเบอร์โรเวอร์เนี่ยเขาก็ต้องการที่ชนะอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ครับแบ็กเบอร์โรเวอร์ก็ยังห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่3คะแนนเองเขาก็ต้องชนะเพื่อเก็บแต้มหลุดออกห่างจากโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุดครับกับการกับบริสตอลโรเวอร์ครับตอนนี้ก็ชิวๆครับเล่นแบบผ่อนคลายผ่อนคลายแบบไม่มีอะไรครับถามว่ามีโอกาสตกชั้นไหมมันก็ยากอยู่ครับแต่ถ้ามองโดยรวมจากกระแสที่มันเปิดมาเสมอตัวทรงนี้ครับจากการที่แบ็กเบอร์โรเวอร์มันต้องการแต้มครับก็ต้องพูดตามตรงว่าแบ็กเบอร์โรเวอร์ดูน่าลุ้นน่าเชียร์มากกว่าครับถึงจะเล่นในบ้านบริสตอลก็เถอะแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างแบ็กเบอร์โรเวอร์เต็มที่วันนี้ก็แค่ลุ้นเชียร์ฟรีไปจบเสมอไปแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของโอกาสที่จะชนะได้เนี่ยผมก็ยังมองว่าแบ็กเบอร์โรเวอร์ดูน่าลุ้นกว่าครับตอนนี้ขอจิ้มไปที่ทางแบ็กเบอร์โรเวอร์ได้เลยนะครับและไปดูคู่ต่อไปครับสำหรับในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เป็นคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี 2021 เลยนะครับผมก็เป็นในเรื่องของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะที่ผ่านเข้ารอบไปได้ครับโดยการที่บุกไปตบบาร์ซ่าคาแคมป์นูเลยครับด้วยสกอร์4-1 แต่เล่นในบ้านตัวเองก็จบเสมอ 1-1 นะแต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานของปารีสถามว่าดีไหมก็ดูโดดเด่นครับในการแข่งขันมา 20 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยและยิ่งเกมในบ้านครับ 19 เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยครับแพ้ครั้งล่าสุดก็คือแพ้ในลีกครับแพ้ให้กับนีสนั่นเองนะแพ้คาบ้านไป3-2 แต่หลังจากนั้นมาเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับหรือจะเป็นในเรื่องการเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ชนะทางเรียลโซซิดัดมาได้ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงดูดีมากๆกับการกับทางบาร์เซโลนาครับที่ต้องยอมรับว่าฟอร์มดูเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันครับ 11 เกมหลังสุดของทางบาร์ซ่าไม่แพ้ใครเลยครับ โดยการที่เสมอไป 3 ชนะไป 8 ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับ และเกมไปเยือนนะครับผมในเรื่องของฟุตบอลยุโรปเนี่ยถามว่าบาร์ซ่าดีไหมนะครับผมก็ 3 เกมนะครับผมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับ โดยการที่แพ้ให้กับรอยัลอันเวิร์บครับ ชนะปอร์โตเสมอนาโปลีก็ยังไปเยือนนอกประเทศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเรื่องตัวความพร้อมครับทั้งกาบี้นะแฟรงกี้เดยองครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของคริสเตนเซนเปดี้นะครับผมยังไม่พร้อมและแนวรับอย่างเบลเด้ก็ยังไม่พร้อม แต่ในเรื่องตัวรุกครับบาร์ซ่ามาแน่นเลยครับทั้งในเรื่องของเจ้าเฟลิกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหรือจะเป็นในเรื่องของฟอร์ลันตอเรสก็พร้อมหมดนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของแนวรุกของบาร์ซ่าดูโดดเด่นมากกับกันนะผมกับในเรื่องของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมก็จะมีเรื่องของฮาคิมี่ที่บาดเจ็บครับคูซาว่าหรือจะเป็นในเรื่องของคิมเบมเบ้ที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ2ทีมนี้จะมีปัญหาหลักๆคือทางบาร์ซ่าเนี่ยจะมีเรื่องแดนกลางที่ยังไม่พร้อมครับส่วนทางปารีสจะมีในเรื่องแนวรับครับที่ขาดหายไปเยอะแต่ตัวที่มันเหลืออยู่มันก็พอใช้งานได้ครับแล้วก็ในเรื่องแนวรุกก็พร้อมครับอย่างในเรื่องของคีริยันเอ็มบัปเป้ครับลีคังอินหรือจะเป็นในเรื่องของเดมเบเล่ก็พร้อมหมดก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแอบดูดีกว่าชัดเจนครับและวันนี้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงบังคับชนะ1ประตูถามว่าดูเยอะไหมไม่ได้เยอะเลยครับจากการที่บาร์ซ่ามันขาดตัวนักเตะไปเยอะมากๆครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมา ก็ต้องยอมรับว่าปารีสดูน่ากดกว่าเยอะมากครับวันนี้ผมมองว่าปารีสน่าจะเปิดหัวเก็บชัยไปก่อนแบบชิวๆครับ1ประตูผมมองว่ามีให้เห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมีทางแอตเลติโกมาดริดนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับในฤดูกาล 2018 เนี่ยก็ใครเป็นเจ้าบ้านก็คือชนะไปครับผ่านกันมา 2 เกมครับเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ชนะไป 4-0 ครับเล่นในบ้านแอตเลติโกมาดริดแอตมาดริดก็ชนะไปได้ 2-0 แต่เราต้องพูดถึงในเรื่องของฟอร์มเจ้าบ้านครับอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต้องพูดตามตรงว่าฟอร์มก็ไม่ได้นิ่งพอครับ5เกมหลังสุดชนะไป3ครับแพ้ไป2แต่เกมในบ้านอย่างเดียวถามว่าดูดีไหมชนะ3แพ้ไป2เหมือนกันนัดล่าสุดที่เขาเล่นในบ้านคือการแพ้บาร์เซโลนานั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นครับในการผ่านเข้ารอบมาคือชนะอินเตอร์มิลานครับในการดวลจุดโทษก็ชนะในเวลาด้วยสกอร์ 2-1 ครับแล้วก็ชนะในเรื่องของเบติสครับชนะในเรื่องของลาพาวานมาก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่มาตรฐานเกมในบ้านดูโดดเด่นอยู่ในระดับหนึ่งครับกับกันในเรื่องของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ชนะมาติดต่อกัน 5 เกมติดครับเพิ่งมาสะดุดนัดล่าสุดก็คือการแพ้สตุ๊ตการ์ทก็คือเขามาเตรียมตัวในเรื่องของฟุตบอลยูโรปอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เขาผ่านมาคือผ่านบาเยิร์นมิวนิกครับหรือจะเป็นในเรื่องของแฟรงก์เฟิร์ต PSV ไอนด์โฮเฟนครับที่เขาผ่านเข้ารอบมาได้หรือจะเป็นในเรื่องของการเล่นในบ้านเนี่ยก็เสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาก็ต้องยอมรับว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มีมาตรฐานที่เขาทรงๆอยู่ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้ามาดูในเรื่องตัวความพร้อมเนี่ยอย่างทางแอตเลติโกมาดริดก็ขาดแค่ตำแหน่งละตัวครับอย่างในเรื่องของโทมัสเลอร์มาครับหรือจะเป็นในเรื่องของเมมฟิสเดปายครับหรือจะเป็นในเรื่องของเอโมโซนะครับผมที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดกับกันในเรื่องของดอร์ทมุนด์ครับก็ขาดตำแหน่งละตัวเหมือนกันนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องความพร้อมก็ต้องบอกว่าดูดีกันทั้งคู่เลยแต่ถ้ามองจากวันนี้ครับเราต้องยอมรับว่าทางซิเมโอเน่ครับเขาเป็นโค้ชที่ต้องยอมรับว่าทำทุกๆอย่างครับเพื่อชัยชนะครับและอีกอย่างคือเล่นในบ้านด้วยในการเล่นตุกติกอะไรเงี้ยมีแน่นอนครับสำหรับในเรื่องของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ช่วงหลังมานี้แอตมาดริดก็มีเกมรุกที่ดุดันด้วยส่วนในเรื่องของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเขามีเกมรุกที่ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่จุดหลักๆเนี่ยในเรื่องเกมรับครับของทางดอร์ทมุนด์ก็ยังดูไม่นิ่งพอครับแล้วมาเจอเกมในบ้านของทางแอตเลติโกมาดริดวันนี้นะครับผมมองว่าดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าจะเปิดเกมแรกสักเท่าไหร่ครับเต็มที่ก็น่าจะเป็นการแพ้ให้ได้น้อยมากที่สุดมากกว่านะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าแอตมาดริดน่าจะเก็บชัยไปได้อย่างแน่นอนครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดได้เลยนะเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่นะครับตัวแรกครับก็มองไปที่ทางอิปสวิชทาวน์นะครับตัวที่2ครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับตัวที่3ครับมองไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงและตัวที่4ครับมองไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ